ยิ้มรอ
รออะไร
ไม่เป็นไร
เออ
เปิด balance ก่อนเปิด balance
นี่นี่รองเท้าไม่เป็นไร
โอเค
เพียวคะเป็นไงคะเกมนี้
เอ่อหนูดีใจมากๆค่ะถึงผลแพ้ชนะเราจะไม่ได้เป็นแบบว่าเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะในนัดนี้แต่หนูดีใจกับ การแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะก็คือแบบเราสู้กันยิบตาจริงๆแล้วก็ฝั่งเขาก็คือไม่ยอมเหมือนกันหนูเลยรู้สึกว่ามันเป็นแมตช์ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นแมตช์ที่น่าประทับใจมากๆและน่าจะเป็นแมตช์ในความทรงจำของพวกเราหลายๆคนค่ะ
บทสรุปชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเรา
อ่าบทสรุปชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของเราถือว่าเราทำตามเป้าหมายและค่อนข้างที่จะได้เกินเป้าหมายด้วยในรอบแรกใช่ไหมคะถึงรอบสองเราอาจจะแบบพ่ายในทุกๆนัดแต่หนูเชื่อว่านี่แหละค่ะคือประสบการณ์ของเราจริงๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็เอานำไปใช้เพื่อพัฒนาทีมของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปค่ะ
มีจังหวะหนึ่งที่ไปรวมกันแล้วก็พูดพูดได้พูดอะไรกันครับตอนระหว่างแข่งฮะ
อ๋อ ก็คือแบบเราก็พูดประมาณว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือทำให้เต็มที่เล่นให้สนุกเล่นของเราไปนี่แหละข้อที่เหลือมันคือกำไรของเราแล้วจริงๆ ก็คือแบบเราไม่ได้คาดหวังอะไรอะค่ะ เราแค่อยากเล่นให้สนุกให้เป็นกับทีมเราที่เราเคยเป็นกันมา ไม่อยากให้ทุกคนแบบกดดันหรือแบกความเครียดหรือแบกทุกๆสิ่งไว้อะค่ะ อยากให้แมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ที่ปลดปล่อยทุกๆอย่าง เอาทุกๆอย่างที่เราซ้อมกันมาเอาออกมาใช้ในแมตช์นี้ให้ให้หมดค่ะ
ค่ะ มันเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วหนูประเมินในอนาคตที่เป้าหมายเราจะสู่โอลิมปิกหนูมองไงคะ
หนูรู้สึกว่าการวางแผนของโค้ชที่โค้ชเล่นระบบนี้ค่ะมันค่อนข้างทำได้ดีมากๆซึ่งถ้าเรามีความแข็งแรงแล้วก็เราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรคะสมรรถภาพทางกายทางใจที่มันแน่นอนขึ้นมั่นคงขึ้นหนูเชื่อว่าเราสามารถแบบ สร้างปรากฏการณ์ใดๆก็ตามหนูเชื่อว่าแบบพวกเราทำได้ค่ะคือเราไม่อยากไม่อยาก show off ตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าเรามั่นใจในทีมของพวกเราค่ะว่าอย่างน้อยถ้าเราเล่นด้วยความสุข มันอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ค่ะ
ทิ้งท้ายถึงแฟน
ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะในปีนี้หนูหนูต้องบอกว่าในปีนี้เลยนะคะเพราะว่าทั้ง วี เอ็น แอล จนรายการชิงชิงแชมป์โลกอะค่ะมันเป็นแมตช์ที่ยาวนานมากๆแล้วก็ทุกคนก็คือให้ความสนใจแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้พวกเราอะค่ะก็อยากจะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะเฮ้ยเสียงสั่น <laughs> ที่เชื่อมั่นในตัวพวกเราไม่ว่าจะในวันที่เราแพ้หรือในวันที่เราแพ้หรือวันที่เราชนะก็ยังอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณค่ะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยค่ะ
โอเคโอเคครับ
ๆ โอเคค่ะ
ถึงถึง
พี่ยุ้ยแหละ